คุณอาจจะเห็นภาพผู้ชายคนหนึ่งกำลังจะบ่นว่าร้อน และกลุ่มผู้ชายที่กำลังวุ่นวายอยู่กับรถข้างหลัง แต่ผมขอบอกเลยว่าภาพนี้เกิดขึ้นได้ ไม่ใช่ง่ายๆ พวกเราคือกลุ่มเพื่อนที่คบกันมาเกือบ 10 ปี ถึงเราจะเป็นเพื่อนกันมานานแต่เราก็ดันไม่เคยไปเที่ยวกันแบบครบทุกคน พวกเราเลยตั้งปณิธานอย่างแน่วแน่ว่าเราอยากจะไปเที่ยวค้างคืนด้วยกัน เราเลยเริ่มสตาร์ทจากพูลวิลล่าและเราก็มาเจออุปสรรคแรกครับ กลุ่มเพื่อนเรามีทั้งหมด 11 คน แต่ละคนมีอาชีพที่ไม่เหมือนกัน เรามีทั้งอาจารย์ ครู นักศึกษา หนุ่มพิซซ่า หนุ่มไอที ยันหนุ่มฟรีแลนซ์ และอุปสรรคที่ใหญ่ที่สุดคือ มีคนไปเรียนที่ญี่ปุ่น เฮ้ย ผมกางตารางเวลาของทุกคน โดยอิงจากคนที่ยุ่งที่สุด และไล่มาจนเจอวันที่ที่ทุกคนสามารถไปได้ ซึ่งมันทำให้เราวางแผนล่วงหน้าเกือบ 3 เดือน ใช่ครับ 3 เดือน ทำไมต้องนานถึง 3 เดือน เพราะอีกอุปสรรคหนึ่งที่เราต้องแก้ นั่นก็คือเรื่องเงินครับ พวกเราอยู่ในวัยมหาลัย รายได้ไม่ได้สูงกันมาก และพร้อมกับภาระทางบ้านก็หนักไม่ใช่ย่อย ผมจึงได้วางแผนเก็บเงินรายสัปดาห์ สัปดาห์ละ 83 บาท อืม เข้าใจยังว่าทำไมใช้เวลาเป็นเดือน และสุดท้ายเราก็เก็บเงินครบทั้งค่าบ้าน ค่ารถตู้ ค่าของกิน และเรายังได้จองพูลวิลล่าที่เราโคตรอยากจะไปเรียบร้อย คิดภาพนะว่าเราได้ไปดูหนังบนจอโปรเจคเตอร์ นอกบ้านแบบเนี้ยเท้าสัมผัสหญ้า ยิ่งถ้าเปิดคลิป SoftBrain นะหูยมันจะสนุก แต่สุดท้ายภาพนี้ก็ล่มครับ มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นที่บ้านหลังนี้ทำให้เขาต้องปิดปรับปรุง และให้เราย้ายไปอีกที่หนึ่งโอ้โถเว้ยและนั่นก็ทำให้เกิดภาพนี้
โอ้ยแดดแม่งร้อนตกนรกชัดๆตอนนี้กูอยากเข้ารถแล้วเหี้ยแม่งร้อนไม่ไหว
สิ่งไว้ตรงเมื่อกี้
แต่ตอนนี้เราขาดคนอยู่
ขาดใครครับ
เราขาดออแกน โอเว่นทีละ
ขาดเยอะเลยไม่อะไปไหนครับเนี่ย
ไปยาน
เราไปไหนนะคุณลืมแล้วแตง
ไปเกาะภูเก็ต
เกาะเกาะเกาะพ่อ
สิบนาทีเราจะออกกันซึ่งก็ต้องรอสามตัวนั้นก่อน เมื่อคืนได้นอนไหมมันจะพอพอ
พี่ออกมาแล้ว
โอ้ยเชี่ยคิดถึงเดี๋ยวกูรู้ว่ามึงนอนลงมาเนี่ยจะโดดอย่างเดียวเลย
อยู่ไหนเนี่ยไอ้แกเนี่ย
บ้าน
บ้านใกล้สุดเลย
แกนเอาแกนบอกกับกูว่าอะไรวะบอกว่าซ่อมโทรศัพท์ให้น้องก่อน
เย้จริง
เทคนิเชียน
เดี๋ยวส่งฮะน่าจะปิดครับ ปิดครับเป็นไงเนี่ย มี insert อยู่ได้ปะวะ
ขยันเล่นด้วย แล้วคือเนี่ยคนตัดไงคนตัดแม่งอยู่ข้างนอกแม่งไม่รู้อะไรเลย ขยันเล่น
ฮัลโหลอยู่ไหนเนี่ยเปรี้ยว
เดี๋ยวมันชื่ออะไรนะ
เฮ้ยกูไปรับไหมล่ะมึงอยู่ตรงไหน อยู่หน้าบ้านกูกูถามจริงแต่พี่ละ
เออว่ะพี่ลา
พี่ละอยู่สะพานควาย
ถามจริงกูจะโชกให้
มาแล้วแม่มันจะขับ
มาสรุปทีละเอารูปมาเองไม่ใช่
เอารูปมาเอง
เอารูปมา
เอารูปเอารูปมา
กี่รูปอะ
ให้พวกเราหรือเปล่า
อย่าร้อนเต้นเจ็ดนาที
นี่เดี๋ยวมาดูหน่อยไปไปถึงปาก
ทำไปในนั่นน่ะเป็นเป็นอะไรวะ
ไม่ต้อง
แคทวอล์ก
เมื่อวาน
แคทวอล์ก
vlog
เฮ้ยเฮียมีคนงอนว่ะ
ทำไมช้าจังครับ
ตอนนี้ตอนนี้มีคนข้างหลังอะ
ท้ายยืน
ท้ายยืนสิบสองแล้วใครอีกสองคน
อะไร
หันไปทางซ้าย
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยพีระยืนเว้ยยังเหลือพีระไอ้คนข้างหลังเขาเต็มแล้วนี่
โอ้โห แล้วดูแดดข้างนอกเลยทุกคน
กูออกไปเห็นเจอใครเลยอ้าวนี่ไงพีระมาละ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
นี่แม่งคนตรงเวลาจริงนะแม่งบอกว่า
ก็สิบโมงมั้ง
เก้าโมงห้าสิบ
ไม่ไม่เขาบอกว่าใครคนสุดท้ายยืนยืนยืนตลอดทริปเลย
คนละที่นี่บ่อย
ว่า
ไม่บ่อยกี้คือน้ำพีระบ่อยกี้คือน้ำ
นี่บอกดิ
โดนก่อนแล้วลองโดนอัดเมมมึงเต็มแน่มึงอัดสิบนาทีนะ
อะไรครับฮัมซี่
นี่ครับซื้อของสดเข้าที่พักนี่เรามาเลือกเนื้อจ๋า
ตกปลามา
ฮะ
ตกปลามาได้เยอะเลยปลาแซลมอน
เท่าไหร่เนี่ย
สามเก้าเก้ากับสามหกห้า
รุ่นนี้งบเรามีพันเก้านะเล็งกันดีๆนะ
ไม่เดี๋ยวคืนนี้กูจะบอกนะ
อ๋อ
นี่ไงอันเนี้ย
เกินงบเลยไอ้เหี้ย
นี่หกเก้าใช่ไหม
อ่าฮะ
หมวกด้วยเอาหมวกหมวกก็สองห้าเก้า
ครบเซ็ตค่างบเก้าชุดมึงก็ล่อไปพันห้าเลย
ไงใส่แล้วก็แบบกูหั่น
โอ้ยเลือดเฮ้ยตั้งนานกูมาเมื่อกี้กูเดินยังไม่ถึงสิบนาทีคอนเทนต์เต็มเลยถามอยู่เนี่ยเดินมาปุ๊บกูหยิบไข่เหี้ยไข่แม่งร่วงออกจากแพ็คกูแบบเอ้าร่วงได้ไงวะแล้วกูหันมาอีกทีเพื่อนกูหายหมดเลย
I got a little dream grown from a little seed, go where we never been before. The whole world's watching us, yeah, make a load of us, look, cause we're looking this good. Come on, get up, we're just having fun. Turn it up, fun, turn it up, come on, get up, we're just having fun. Turn it up,
เออนี่เนี่ยดี
เอาจริงนะไอ้แก้วอ่ะ ใส่น้ำจิ้มแทนก็ได้
ป้าเขามีถ้วย ป้าเขามีถ้วยให้
สองพันแล้ว
เรียบร้อย
ร้อย
สามร้อยกว่าบาทครับไปฝากก่อน
ได้
เดี๋ยวโอนให้มึง
แล้วโทรศัพท์กูไหนอะ
โอ้ยถ่ายอยู่เนี่ย
เอ้ยใคร
แต่วันนั้นตอบสองอะ
เออ เออเอานี้ด้วย เม็ดหนึ่งพี่เม็ดหนึ่งแต้ม
เฮ้ยมันต้องปอกก่อนไหมสัตว์
ไม่ต้องปอกกินได้เลยอร่อยวะฟินปะไม่
เพียงข้อเดียวที่ฉันอยากจะขอให้เป็นเพียงข้อเดียวที่ฉันยังเฝ้าอยากให้เธออยู่ด้วยกันอยากให้เธออยู่ด้วยกันเหมือนเคยวันเกิด
เอาเอาเอา
เฮ้ยตุ๊กกางเกงหลุดตุ๊กคืออะไรรู้ไหมในหน้าต่างกูเห็น กูเห็นชีเปลือยอยู่
เหมือนว่าชีเปลือยกำลังอาบน้ำอยู่นั้นอะ
พี่ละพี่ละพี่ละลองมองไปในกระจกตรงนู้น จะเห็นชีเปลือยอยู่
ระวังระวังชีเปลือยนะเว้ย
เฮ้ยเร็วเหงาเว้ยมึงบอกให้กูโดดแล้วเนี่ยกูโดดแล้วเนี่ย
เอ้ามึงก็เชื่อคนง่าย
เอ้ากูร้อนเลยสัส
อะไรพวกมึงไป
เชฟอย่ากลัวไฟ
ยัง
เฮ้ยคุ้นๆจังวะเพลงคุ้นๆพลังไป พอแล้วเปรม
อ่ะ
อร่อยไม่สุกห้าบาทครับห้าบาทห้าบาท ตอนนี้ผมกำลังเดินไปเดินมาอยู่ครับ ไม่ได้ทำอะไรเลย
อ้าว
ล้อเล่นล้อเล่นเขาไปช่วยพวกนั้นปิ้งปิ้งกันแต่ตอนเนี้ยปิ้งไม่สำเร็จไม่หลายอันแล้ว
จริงเหรอ
แซลมอนตกไปด้วย มาดูกันเศษซากที่พวกผมทำผิดพลาดไป เห็นเห็นแซลมอนที่อยู่ข้างล่างทำหล่นไปหลายชิ้นอยู่ ไอแซลมอน
อืม
นั่นแหละแล้วก็เดี๋ยวเราเป็นอะไรก็เป็นไปด้วยกัน
เอามีรถไหม เอางี้ว่ะ
ร้อนไม่ร้อน
โดนมือกูเป็นสิ่งที่เชฟเป็นไงบ้าง
ดีดีเลย
ไอ้สัสสรุปดีไม่พอแล้ว
ลองชิมดูลองชิมดู
ถ้าเกิดใส่มากกว่านี้กูพี่เคยไปหาหมอโรคไตวะ
โอ้ยได้หลายโลกเลยวันเนี้ยหาที่วางหน่อยครับหาที่วางหน่อยร้อนมากเร็วเร็วเร็วนี่นี่ครับนี่นี่นี่มีที่วางตรงนี้เอาข้างล่างเหรอ
หมูปิ้งอร่อยมาก
ไก่ไก่ไก่มันเหมือนหมูสะเต๊ะเลยนะ
ไม่เหมือนหมูปิ้งนมสดเนี่ย
อ๋อเออเออใช่มันเป็นไก่นมสดเว้ยความจริงมันคือหมูเว้ย
แต่มันคือไก่เพราะว่าเนี่ยข้างในมันยังไม่สุก
ใช่ฮะ
เก็บเป็นความลับลูกค้า
ใช่
ไหมอยู่ได้แค่เนี้ย
เดี๋ยวกูไปเข้าน้ำแบบมันเร็วไปปะวะ
แตงหรือว่าเราเปิดร้านขาย
เรียนไอทีขายหมูปิ้งเออว่ะมันก็เป็นงานเสริมนะเว้ย
ไม้ละสิบบาทดูดูไม้สิบบาท
อืม
เฮียแดกอิ่มเบ้าไม้สิบบาท
จริง
สวัสดีขอรับ พวกท่านมีใครพกชิชชู่มาไหมขอรับ
ไม่ได้พกมาเลย
ขอกางเกงในใครก็ได้ขาวๆ
กางเกงในกูก็ได้เดี๋ยวอยู่ในกระเป๋าอะ
ทำให้มึงทำให้มันยอมได้วะเลย
โอเคก็ไม่ติดกันพ่อค้าไอทีขายไก่
เฮ้ยใครจะแดกแซลมอนนี่
แน่นอนน้อง
มึงรีวิวแซลมอนหน่อยครับ
ดูกันดิดูโอ้ร้อนร้อนจริงอร่อยอ่ะโอ้ร้อน ร้อนนะแตงกูพูดเลยโอ้ยปากสั่น
ร้อนไอ้เหี้ยอย่าเพิ่งหิว
เป่าเป่า
บรรยากาศของการกินโค้กแล้วก็พาชมบ้าน DDX เสนอ เตาอัจฉริยะ
เป็นยังไงครับ
ตอนนี้ AI ผมหายไป เขาชื่อแตงไม่รู้ไปไหน AI แม่งทิ้งหมูไว้ ทิ้งหมูแล้วก็จะไป ขอบคุณครับ
กลับเลยด้วยกลับเลยเหรอกลับเลยก็ได้นะแต่กลับกรุงเทพน่าจะไกลหน่อย
มาถึง
ใช้เวลาอ๋อกลับเลย
อุ้ย
ชี้หน้าแดกสัตว์อ่ะ นี่จะเป็นวันที่ผมมีความสุขที่สุดครับเป็นวันที่กูมีความสุขมาก
And then you put around I just want nobody used to be.
อุ้ยหรือชนลูกกูอ่ะพี่ละลูกกูเลื่อนอะ
มาธรรมดามันมาเป็นเทาอ่ะ
ยาว
ตู้ม
ใส่หน้ากูเลยชิคก่อนหลังชิคก่อนหลังชิคก่อนชิคเลยขยิงเลยขยิงหน่อย
เฮ้ยวินบอล
เฮ้ยไอ้ไอ้ไอ้ตัด
ไอ้โดน
ห้ารอบแล้วเนี่ยเออไม่ไหวแล้วเนี่ย
กูกูมากกว่าให้เดี๋ยวพี่ล่าสอนให้ทำที่ให้ไวกว่ามึง
นี่บอกนะนี่เว้ย
มึงอยากรู้ว่าเราก็ไวมึงอยู่นี่นะให้พี่ล่าสอนดาบไวกว่ามึงเอาละสามสองหนึ่งทำแบบเมื่อกี้เลย
ว่าแล้วว่าแล้วทำไมตอนที่ตอนที่กูกำลังขึ้นมาไม่ยังรู้เหรอตอนแรกกูคิดว่ามันว่ายแบบ
ถ้าแบบเนี้ยห้ารอบไอ้แต๊งไม่รู้เรื่องเลย
ละจริงเหรอ
จริงเออทำห้ารอบ
โอ้ย
The wheel on the bus go round and round, round and round.
ไม่ให้นี่ไปร้องเพลงเขาเหรอ
เนี่ย
ร้องอยู่ All to the town.
กูร้องไปทุกเพลงอะบอกเลย